วันนี้ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการออดิชั่นเฮามาลุ้นกันว่านางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์สิเป็นไผพี่น้องบ่าย2 โมงมื้อนี้มาลุ้นกันว่าพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเป็นไผพี่น้องนักร้องเสียงพันล้านว่าซั่นสิมาร่วมออดิชั่นมื้อนี้พี่น้องมาลุ้นกันดาวเมขลาอัปเดตล่าสุดหมอลำหญิงมหาชนแห่งปีน้องอิงนำมาที่หนึ่งแล้วพี่น้องคณะหมอลำยอดนิยมแห่งปีมาเบิ่งกันพี่น้องสิเป็นคณะใด
เอาคนนี้พ่อเดี๋ยว
ก็คือแบบตัวละครเนาะ
มึงไปสิวัดพ่อโจ
เราไม่เคย
มันคือกบเดะ
ก็คือ
ของหน่อย 3,040 180 เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้
สาม
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลานน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันเหมือนเดิมคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมื้อนี้ก็วันที่10กรกฎาคมนะฮะมีการออดิชั่นอยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องทั้งสองคณะเลยนะฮะบ่ว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสองเนาะเพิ่นก็สิร่วมเลยครับเพิ่นก็สิเลือกเอาว่าสิไปให้อยู่วงใดแม่นบ่ลางคนก็สิไปอยู่วงหนึ่งวงสองจังซี่ก็แล้วแต่คณะกรรมการผู้บริหารเพิ่นได้จัดแจงเอานะฮะอันนี้แต่ว่าที่แน่ๆผู้ที่มาแล้วก็มีเก๋สุภัตราเด้อพี่น้องเราก็เคยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแตะกอนเนาะคู่กับแก้มสกาวเดือนนั่นล่ะพี่น้องตะกี้เนาะเพิ่นก็อยู่นำกันแล้วเราก็ได้ลงไปหลายปีอยู่ครับสำหรับสุภัตรานี่เนาะเราเสียงดีๆเด้อพี่น้องเสียงเราใหญ่แหบนะฮะมีเสน่ห์เลยล่ะเสียงเก๋นี่บ่ธรรมดานะครับเราร้องแหล่ม่วนๆเด้พี่น้องแต่ก่อนก็สิเห็นคู่กันกับแม่แก้มเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะมื้อนี้สำหรับเก๋สุภัตราฝากไว้พี่น้องแล้วก็มีหมอลำน้องใหม่มาอีกผู้หนึงก็คือชื่อว่ามดว่าซั่นพี่น้องมาจากทางศรีสะเกษบ้านอีหลาพุ่นละเราก็เรียนร้องเรียนลำมาเนาะสิพามาฟังน้ำเสียงเราจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเราสิมาออดิชั่นมื้อนี้เรามาฮอดก่อนหมู่เลยล่ะว่านํไปเอาเชิญครับ
หนูว่าเป็นกรรมการให้เจ้าละจิ้มเอาเลย
โอเคค่ะ ฝากเชียร์น้องมดในเด้อค่ะ
เอาว่าอยากฟังเสียงแหม
อยากฟังเสียงเอาเป็นเพลงเป็นลำแพนเปิดตัวกันละกัน
อ่ะโอเคโอเค
พระพรหมเจ้าขาวันนี้ลูกมาถือไม้ร้องกล่อมดนใจให้แฟนถนอมให้หักหอมลูกเนี่ยเด้อพ่อผ้าพื้นแพรวาแต่งขันมาลาตามฮีทองกอขอสืบห้อยตาว่าห้อยน้ำพอสืบห้อยมือต่อ คุณพ่อคุณพ่อ
สุดยอดสุดยอด
ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นั่นแนวกันค่ะ
นี่เนี่ยผู้จัดการ
เอาเป็นกำลังใจน้องในเด้อครับน้องมดมาจากจังหวัดศรีสะเกษสิมาออดิชั่นมื้อนี้พี่น้องต่อมานี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งนางเอกผู้นี้พี่น้องงามงามน้องอายปริตาพี่น้องเป็นนางเอกของอีสานนครศิลป์นะฮะเพิ่นได้ลาลงแล้วเด้พี่น้องเพิ่นสิไปทางใดก็ยังบ่ฮู้นะฮะจับตาดูให้ดีว่าเพิ่นสิได้มาเพิ่นสิมาออดิชั่นนำบ่ นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่นะฮะสำหรับนางเอกผู้นี้พี่น้องหน้าตาสะสวยสูงหุ่นยาวเข้าดีก็ว่าได้นะฮะสำหรับน้องอายลลิตานะฮะมาลุ้นกันพี่น้องสิแม่นบ่นางเอกผู้นี้สิมีบ่
เว้าจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้ งอป่าบาใบแต่ใจเดียวนะ
ก็อยากให้จับตาอีกผู้หนึ่งก็คือน้องบีทัศนีนะฮะนางเอกของอีสานนครศรีคือกันพี่น้องที่เพิ่นได้ลงจากอีสานนครศรีวังปิดฤดูกาลว่างั้นล่ะพี่น้องทั้งสองเลยเนาะเพิ่นสิไปวงใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้นะฮะเดาซื่อๆพี่น้องเดาแต่ว่าให้พี่น้องสังเกตว่าเพิ่นสิมาออดิชั่นนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มื้อนี้ให้พี่น้องสังเกตสองคนนี้ให้ดีนะถ้ามาออดิชั่นก็แม่นเลยล่ะพี่น้องนี่ล่ะนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับบ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งพี่น้องจับตาน้องบีทัศนีให้ดีกับน้องอายปริตานะครับสิพาพี่น้องมาซุ่มเบิงพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเป็นไผพี่น้องพระเอกพันล้านว่าซั่นแม่นผู้ใดพี่น้องพระเอกพันล้านมื้อนี้ต้องจับตาดูให้ดีนะฮะคือแม่นสิแม่นไอ้เข็มกับมุ่นชัยบ่พี่น้องบ่แน่เด้เพิ่นอาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้เด้มาแทนไอ้วัดศิวดลแม่นบ่พี่น้องพันล้านอีหลีเด้ไอ้เข็มโลดมีเงินเด้พี่น้องนี่ล่ะว่าพระเอกพันล้านแล้วผมเลยคิดเห็นเข็มกับมนชัยพี่น้องถ้าบ่ว่าพันล้านผมก็บ่ได้คิดพ้อดอกบ่แน่นะมื้อนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่มาคอยเบิ่งกันพี่น้องบ่าย 2ห้ามลืมเด็ดขาดมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพระเอกสองคนนี่คือสิเป็นไปบ่ได้นะฮะเสี่ยนนท์กับเอกน้องคู่นี่เพิ่นประจำอยู่มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์แล้วพี่น้องจังได๋เพิ่นก็บ่ลาลงนะฮะสองคนนี้เป็นไปบ่ได้บ่ต้องไปคิดเลยนะฮะต่อมานี้ก็สิมาเว้าเรื่องดาวเมขลาประจำปี 2568 นะฮะลูกทุ่งวัฒนธรรมไทยนี่ล่ะพี่น้องก็ด้วยทางกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพเนาะเพิ่นได้เปิดให้โหวตตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนะฮะ 2568 นี่ล่ะพี่น้องปิดโหวตในเวลา 24 นาฬิกาก็คือ 6 ทุ่มเนาะของวันที่ 31เด้อพี่น้องประกาศผลกันในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 นะฮะจังใดจังค่อยติดตามเบิ่งมื้อนี้สิเอาผลอัปเดตมื้อวานนี่มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับวันที่ 9 นะฮะประจำวันที่ 9 กรกฎาคมนั่นล่ะพี่น้องผลโหวตเป็นจังใดอีหลาอยู่อันดับใดสิพาพี่น้องมาเบิ่งก็เป็นรางวัลดาวเมขลานะฮะหมอลำฝ่ายหญิงมหาชนแห่งปีก็สิมีศิลปินอยู่3ท่านด้วยกันนะเข้าประกวด DM31 น้องอาอายสกุณาพรนะครับ DM32 น้องหญิงเพชรบ้านแพง DM33 ยูกิเพ็ญผกานะฮะน้องยูกินะครับสิมาเบิ่งผลอัปเดตประจำวันที่9พี่น้อง DM31 น้องอาอาย 9% พี่น้อง DM32 น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือรัตนาพรหอมหวนอันนี้ขอติติ่งเด้อนี่จังรัตนาพรอุทุมมันสิบ่แม่นเด้น่ะมันเป็นนามสกุลของอาจารย์ตั้มนครินทร์เด้อต้องเป็นรัตนาพรหอมหวนพี่น้องจึงถูกต้องสำหรับน้องอุ๋งอิงนี่นะฮะคะแนน 68% พี่น้องโอ้พุ่งโด่งเลยพี่น้อง DM33 น้องยูกินะครับก็อยู่ 7% พี่น้องตามนี้เนาะแสดงว่าน้องอุ๋งอิ๋งนำโด่งเลยพี่น้องมิฉะนั้นไทเฮาพ่อพ่อแม่ก็ไปดันไปเชียร์ซอยอีหล่าไปโหวตซอยอีหล่านะ1คะแนน10บาท10คะแนน100 120คะแนน1,000 1,500คะแนนหมื่นว่าซั่นแฮงหนักกว่าเก่าโอ้ยจักเสียจังไดเนาะเอาสู้ๆนะฮะต่อมาก็ในส่วนคณะหมอลำยอดนิยมนะฮะอันดับ1ก็โตเกียวมิวสิกอันดับ2สาวน้อยเพชรบ้านแพงอันดับ3ระเบียบวาทศิลป์นะฮะส่วนหมอลำไฟไส้มหาชนนี่ก็อันดับ1ได้แก่เต้าหยองนะฮะอันดับ2ก็ท็อปนารากรอันดับ3ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่พ่อโจภูมิใจหลายอีหล่าเขียนภาพพ่อกับเจ้าของแม่พี่น้อง AI จังได๋เอาไปเฮ็ดภาพวะนี่ไปสกรีนเป็นเสื้อเลยบ่นี่จดลิขสิทธิ์เลยพี่น้องเฮ็ดเสื้อขายเลยภาพนี่ได้เลยมันนะผมว่ามันไปเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ในหัวสมองพ่อโจบ่มีหยังมีแต่คายอ้อว่าซั่นอีหล่าว่าแล้วก็โทรศัพท์แหม อยู่มือพ่อเพิ่นน่ะแหมตั้งแต่ยุคพุ่นเด้ครับบัก30-40ปีขึ้นหลังพุ่นเด้เดี๋ยวนี้รุ่นพุ่นละโอ้อยู่ดีมีแฮงซะรุ่นนั้นแม่ฮันนี่ศรีอีสานใส่พุ่นแหมอีหล่าจังไดจังคิดพ้อโทรศัพท์รุ่นนี้มีเสาอากาศนำพี่น้องเต็มถุงเสื้อพ่อโจอยู่เพราะว่าพ่อโจไปไสมาไสยากจะนำโทรศัพท์น้องหญิงว่าเราเอาไปซะละ 3-4 เครื่องเต็มอยู่ว่าซั่นน้องก็เลยเขียนให้พ่ออย่างบักจุใจเลยพี่น้องภาพนี้สิบันทึกเป็นความทรงจำเลยล่ะภาพนี้พี่น้องเนาะ AI เอาไปเฮ็ดเป็นภาพให้พี่น้องออกมาอย่างสวยงามมาเบิ่งอีหล่าจักหน่อยเพิ่นเขียนให้พ่อเมื่อวานสิเป็นจังไดเชิญครับ
ที่จะหนักมาก
ฮะ โอ้นี่พ่อเถอะ
ก็คือแบบตัวละครเนาะ
มึงปฏิวัติพ่อโจ
เราไม่เคย
มันคือกบแท้
ก็คืออยากให้มองว่ามันเป็นแบบเปลือยกายแล้วก็ทำให้เราแบบ
นอนในสมองมีแต่ไข่ออก
เลยอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็คือ
มื้อนี้ก็เป็นข่าวดีนะฮะแม่ฮักต่างแดนแม่ฮักต่างประเทศนี่ละแม่เอมมี่นะฮะบุกถึงโดมสาวน้อยเลยมื้อนี้ <laughs> เป็นจังไดพี่น้อง2 ปีแล้วเบิ่งแล้วชูนิ้วขึ้นเราบ่ได้มาพ้ออีหล่าเรามาพ้ออีหล่าตั้งแต่ที่แรกๆพี่น้องเบิ่งเรากอดเอาว่าซั่นดีใจหลายพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยเนาะเอ้าดีใจนำแม่เอมมี่เนาะสมหวังแล้วเราก็ได้มื้อนี้ก็ออดิชั่นนะฮะเบิ่งบรรยากาศออดิชั่นอีหล่ากับพี่มิวก็ขึ้นร้องเพลงตัวโชว์ซะก่อนเด้ก่อนที่ให้ผู้เพิ่นมาสมัครขึ้นออดิชั่นกันนะฮะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ดีอกดีใจนำอีหล่าฟ้าใสนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องก็ได้มาขอพ่อโจต่อหน้าต่อตาเลยแล้วว่าเอาไปอยากมาอยู่กับเอื้อยอยากมาอยู่กับไอดอลเพิ่นพี่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะสมหวังแล้วอีหล่ามื้อนี้เนาะเอ้าดีอกดีใจนำน้องฟ้าใสพี่น้องเพิ่นรอคอยมาตาพุ่นล่ะพี่น้องมื้อปิดวงพุ่นล่ะเพิ่นบ่กล้าไปหาพ่อโจเพราะว่าช่วงนั้นพ่อโจก็ยากเนาะทั้งยากงานบุญนำแน่ทั้งยากปิดวงงานบุญทั้งซี่โอ้หลายอย่างทั้งคายอ้อเราเนาะเราเฮ็ดหลายอย่างพ่อโจมื้อนี้ก็ได้โอกาสอีหล่าก็เข้าเฝ้าทันทีเลยขอเลยพ่อโจก็เลยอนุญาตให้มาอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งนะครับสร้างการสร้างงานตัวตั้งอกตั้งใจมาอยู่วงใหญ่เลยเด้บัดนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับจังได๋ก็ฝากไว้นะครับเพชรชาวดินมื้อแลงพี่น้อง 6 โมงเย็น 18 นาฬิกานะฮะ ทีเซอร์เพชรชาวดินขับร้องโดยอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ล่ะไปดันไปเชียร์ให้อีหล่าติดหนึ่งมาแรงพี่น้องจังได๋ก็ให้ติดหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้องมาแรงนี่ดันเชียร์ซอยกันเป็นทีเซอร์เป็นตัวอย่างเพลงเนาะแล้วก็ฟังเพลงเต็มได้ในวันที่ 17 กรกฎาคมภาพยนตร์คายอ้อเข้าโรงนั่นล่ะพี่น้องเมื่อนั้นล่ะผู้ใดเข้าไปก็สิได้ฟังเพลงนี้บักจุใจเต็มอิ่มนะฮะจังใดก็อย่าลืมนะฮะคายอ้อฝากกับพี่กับน้องไว้เนาะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยม JO1 นี่เด้อพี่น้องขอบบุญขอบพระคุณอย่างสูงเดินทางไปไสก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆสวัสดีครับ
สาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น
บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น
ก่อนจะออกเสียงแสดงกล่อมใจ
เครื่องแบบคือชุดหมอลำ
เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมาจากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน
17 กรกฎาคมนี้ครับ